สวัสดีครับ รู้หรือไม่ว่าข้าวกะเพราหมูภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร เดี๋ยวมีคำตอบให้ครับ พอดีพอดีเราไปเจออาหารกล่องของเบทาโกรเป็นเมนูใหม่นะครับ นี่ครับที่มาในคอนเซปต์สูตรเด็ด อร่อยเต็มรสมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างครับ Let's start with the first dish. มาเริ่มจากเมนูแรกนะครับ นั่นก็คือนี่ครับข้าวกะเพราหมูสูตรโบราณนะครับข้าวกะเพรานะครับ สะกดแบบนี้กะเพราไม่ใช่กระเพราครับ ไม่ใช่กรออะมันคือกออะกะเพราอย่างนี้โอ้ฝรั่งมาสอนภาษาไทยด้วยไม่ใช่ครับ วันนี้จะสอนภาษาอังกฤษนะครับ เริ่มจากคำนี้นะครับก็คือข้าวกะเพราหมูสูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณก็คือ original recipe original ที่แปลว่าดั้งเดิมนั่นเองครับ original recipe สูตรคือ recipe ซึ่งข้าวกะเพราหมูก็จะใช้คำนี้นะครับ rice topped with stir-fried pork and basil ซึ่งคำว่า stir fried แปลว่าผัดนะครับ stir คือคนนะครับ fried คือทอด ทอดและคนก็คือ stir fried pork แน่นอนก็คือหมูนะครับ แล้วก็ basil หรือชาวอังกฤษจะออกเสียงว่า basil ก็คือกะเพรานะครับ งั้นเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ เผ็ดขนาดไหนครับ How spicy is it gonna be? Let's take a look. Ah, here we go. Let's give it a try. โอ้เริ่มเผ็ดนะ <laughs> ความเผ็ดถ้าเต็ม 10อันนี้ก็ได้ 8 นะ แต่ถ้าสำหรับคนไทยอาจจะไม่เผ็ดมากนะ It's pretty spicy for me. ค่อนข้างเผ็ดสำหรับฝรั่งอย่างอดัมนะครับ อร่อยมากครับ อีกคำหนึ่ง I'm gonna have another bite. ซึ่งคำว่า bite นอกจากจะแปลว่ากัดแล้วเนี่ย ก็เป็นคำนามที่แปลว่าคำอาหารนะครับ Another bite ก็คืออีกหนึ่งคำนะครับ โอ้ That is scrumptious. แซ่บ
เดี๋ยว <laughs> กินหมดเลยเหรอ
หิวจริง ๆ เรามาดูเมนูต่อไปนะครับ ก็คือข้าวคั่วกลิ้งหมูร้อยแรงครับ ร้อยแรงที่มาจากภาคใต้นะครับ เป็นคำใต้ แล้วพอดีอะไรมีเพื่อนคนใต้ที่ส่งคลิปมานะครับ ว่าคำนี้ร้อยแรงจริง ๆ แล้วต้องใส่สำเนียงแบบไหนครับ มาฟังกันครับ
ร่อยแรง ร่อยแรง
ร่อยแรงอาจจะเป็นแบบว่าอร่อยมากๆ It's super delicious. It is so good. It is so tasty. มาดูกันครับจริงๆแล้ว อร่อยขนาดไหนครับ ซึ่งข้าวคั่วกลิ้งหมูเนี่ยก็คือ Southern stir-fried pork with yellow curry paste. Curry paste ก็คือเครื่องแกงนะครับ เป็นส่วนผสมหลักๆของเมนูนี้ครับ แล้วก็ยังมี lemon grass ก็คือตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดที่ใช้ทับศัพท์ได้นะครับ ก็คือ makrut lime leaves. Makrut มะกรูด makrut lime leaves มาดูกันครับ อร่อยไหม อู้ดูเผ็ดพอสมควรครับ It looks pretty spicy. I think I'm gonna have to be kind of careful here. อาจจะต้องระวังหน่อยครับ เอาพริกออก <laughs> I like it. คืออาหารไทยบางทีมันจะหลอกเรานะครับ คือเรากินคำแรกคำที่สองแล้วก็ยังไม่เผ็ดครับ มันยังไม่ออกฤทธิ์นะฮะ <laughs> ลองดูอีกคำหนึ่งครับ อีกคำหนึ่งภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ I'm gonna have another bite จะกินอีกคำหนึ่งเข้าไปเลยครับ นี่นะครับเพิ่งสังเกตนะครับว่าอาหารกล่องพวกนี้นะครับจะมีแคลอรี่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ คือกินแล้วก็ไม่อ้วนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่เป็นหนึ่งมื้อก็มี 350 แคลอรี่นะครับ This only has 350 calories แคลอรี่นะครับฝรั่งออกเสียงว่า calories โอ้ที่บอกครับความเผ็ดมันจะตามมานะฮะ <laughs> ตอนนี้กำลังมากำลังออกฤทธิ์นะฮะ น้ำมูกไหล My nose is running. Woo! I have a runny nose now. โอเคมาดูเมนูต่อไปดีกว่าครับ เอาละครับมาดูเมนูสุดท้ายนะครับก็คือนี่ครับข้าวผัดหมูแดงสไตล์ฮ่องกงนะฮะนี่ซึ่งคำว่าหมูแดงนะครับเห็นมีการใช้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า red pork ตรงตัวนะครับ roasted red pork red roast pork ก็มีเหมือนกันนะครับแต่เดิมทีนะครับก็คือ Chinese barbecue pork ส่วนคำว่าข้าวผัดก็คือไฟไหลหรือเปล่าครับไม่ได้ครับต้องควบกล้ำฟอรอต้นคำฟระฟระฟระและดอเด็กหรือดีท้ายคำ fried ลองดูครับ fried แล้วต่อด้วยคำว่าข้าวก็คือ rice ตัว R ครับ rice rice fried rice แล้วถ้าจะบอกว่านี่ครับเมนูนี้นะครับข้าวผัดหมูแดงฮ่องกงครับก็จะเรียกเป็น Hong Kong roasted red pork ก็ได้นะครับมาดูกันครับว่าอร่อยขนาดไหนครับ แกะเลย I like it. Roasted red pork. I'm liking it. I'm liking it. อู้เมนูนี้ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดเลยคือถ้าเป็นหมูแดงก็จะหวานอีกคำหนึ่งที่แปลว่าอร่อยครับก็คือ delectable อันนี้แบบเวอร์ๆครับแบบโอชานะครับdelectable หรือ luscious แบบนี้นะฮะโอ้และทั้งหมดนี้ก็คือ 3 เมนูใหม่จากเบทาโกรสูตรเด็ดอร่อยเต็มรสนะครับก่อนที่จะไปกันในวันนี้นะครับอยากจะถามท่านผู้ชมนะครับว่า What's your favorite dish? อาหารจานโปรดของคุณคืออะไรครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนอดัมครับมีหลายเมนูนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นกะเพราหมูนั่นแหละนะครับที่กินตั้งแต่ต้นนะครับอร่อยมากนะครับอ่ะขอตัวไปก่อนครับ See you next time. กินต่อกินต่อกินต่อ <laughs> ฮ่าฮ่า